นี่ครับผู้ใหญ่ดำรงศักดิ์ครับ มาอยู่กับน้องก้าวนะครับมาอยู่กับน้องก้าวนะน้องก้าวมีคำถามนะครับ
สวัสดีครับ ก็พอดีเดินเข้ามาในสวนผู้ใหญ่ดำรงศักดิ์วันนี้ครับ สงสัยเห็นผู้ใหญ่ถือเครื่องตรวจดินมา
ครับ
ก็อยากจะทราบว่าเอ๊ะทุเรียนยังไม่ตัดเลยทำไมมาตรวจดินก่อนซะแล้วครับผู้ใหญ่ครับ
คืออย่างนี้ครับก่อนที่เราจะตรวจก่อนที่เราจะเก็บเกี่ยวผลผลิตครับเราเช็คค่า pH ดินว่าเราอยู่ที่เท่าไหร่
อืม
นะครับ ดินเป็นกรดเป็นด่างเป็นกลางอย่างนี้นะครับ
อืมอืม
เราไม่ต้องรอให้เก็บเกี่ยวผลผลิตหมดแล้วนะครับเพืราะว่าก่อนที่เราเก็บเกี่ยวมา10
อ ม
ถึง 15 วันเนี่ยนะ เราเอา ปรับปรุงดินได้เลยนะเอาพวกฮิวมิกฮิวมัสถ้าดินเราดีนะมาเสริมได้เลยหรือว่าดินเราเป็นกรดนะฮะเราก็เอาโดโลไมต์มาหว่านได้เลยนะครับอย่างนี้ครับนะ
อืม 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 ครับก็คือเช็คให้เรียบร้อยก่อน
ใช่ครับเช็คให้
แต่ว่าโดยปกติแล้วทั่วไปเนี่ยถ้าทำกันทั่วไปก็ต้องตัดลูกก่อน
หมดใช่ถึงมาเช็คค่า pH ดิน
แต่วันเนี้ยผู้ใหญ่ยังไม่ทันตัดเลยลูกยังเต็มต้นอยู่เลยแต่ว่าเรามาวัดก่อนเลย
ครับ ใช่ครับ
นะครับเพื่อจะให้ได้เร็วขึ้น
ใช่เร็วขึ้นนะเพราะเราทำทุเรียนต้องทำเร่งยอดนะครับไม่ใช่ว่า
อืม อืม
คือเราใส่แล้วแป๊บเดียวมันไม่ได้กินนะอย่างน้อย20 วันนะครับ 10 20 วันขึ้นไป
อ๋อ ครับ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 
นะครับ นี่คือปัญหานะครับเราไม่ต้องรอเราใส่ได้เลย
อืม ครับ
สมมติว่าดินคุณเป็นกรดนะครับดินเป็นกรดคุณเอาโดโลไมต์มาหว่านได้เลยนะครับเนี่ย
อืมครับครับ
ถ้าดินคุณดีอยู่แล้วก็ไม่ต้องทำอะไรเอายิบซ้ำหรือว่าเอาสารปรับปรุงดินปุ๋ยหมักปุ๋ยคอกปุ๋ยอินทรีย์
อืม
มาเสริมได้เลยนะครับก่อนเก็บเกี่ยว10
เติมได้เลย
ถึง 15 วันนะ
แล้วถ้าเป็นด่างอะครับผู้ใหญ่
ถ้าเป็นด่างเราต้องใช้เวลานานนิดนึงทุเรียนดินที่เป็นด่างดินเป็นด่างเกิดจากการที่เราใช้ตัวกลางสูงๆนะครับ
อ๋อ อ๋อครับครับครับ
ใช้ตัวกลางในฟอสฟอรัสนะอันนี้ไม่ได้แอนตี้นะ
อืม อืมอืม
ไม่ได้แอนตี้ปุ๋ยแต่ว่าผมใช้มาแล้วพังมาแล้วนะดึงเลิก
อืมมันเป็นสิ่งที่เกิดขึ้น
มันเกิดขึ้นกับผมเองนะครับเลยต้องเลิกใช้นะตัวกลางแล้วนะเพราะว่าดินเราเป็นด่างมันใช้เวลาแก้ไขนานกว่าดินเป็นกรดหลายเดือนนะครับหลายเดือนมากนะครับ
อ่ามันเป็นสิ่งที่เกิดขึ้น ครับ อืม อืมครับครับ ครับ
ดินเป็นด่างก็ใช้พวกกรดฮิวมิกฮิวมัสปุ๋ยหมักปุ๋ยคอกตัวนี้ครับ
ครับ
ใส่แล้วรดน้ำให้เต็มที่และอีก เดือนหนึ่งก็วัด
อืม
ครั้งนะวัดอีกถ้ายังไม่พอก็เสริมไปเรื่อยๆจนกว่าจะหายใช่ครับจนกว่าจะหายเนี่ยสิ่งที่สำคัญ
อืม เติมไปเรื่อยๆ อืมครับ ครับนี่ผู้ใหญ่เขามาปัก
อ้าวตอนนี้นะครับปักแล้วนะครับปักอ้าวเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับเดี๋ยวมาดูกันครับ
ไว้แล้ว <laughs> นี่ ไม่ดีนะผู้ใหญ่นะเดี๋ยวผู้ใหญ่พักเลยครับ
อันนี้ ตัวนี้นะครับเห็นนะครับวันนี้ตัวนี้ค่อนข้างจะไม่เสถียรนะครับตัวซ้ายมือนะครับตัวที่น้องก้าวชี้อยู่เนี่ยมาวัดกันฮะ ตัวนี้นะครับ 6.5 เป๊ะนะครับดินผมอยู่ที่ 6.5 พอดินดีระบบรากเน่าโคนเน่าก็จะไม่ค่อยมีนะฮะไม่ค่อยมีนี่คือปัญหา ครับที่เราจะต้องวัดกวดก่อนนะครับ
ดูที่โคนได้เลยเนาะผู้ใหญ่เนาะ
ดูที่โคนนะดูที่โคน
นี่ถ้าดินดีไม่ต้องกลัวว่าไม่มีโรคแน่นอน
ใช่ครับถ้าดินดีนะดินดีนะครับ ดูทุก
เดี๋ยวผู้ใหญ่วัดอันนี้คือผู้ใหญ่วัดเนี่ยคือยังไม่ได้ตัดลูกนะ
ยังไม่ได้ตัดครับยังไม่ได้ตัดลูกนะครับต้นนี้นะยังไม่ได้ตัดลูกเพราะว่าเราต้องพิสูจน์ก่อนนะฮะเราพิสูจน์ดิน
<laughs> ยังไม่ได้ตัดลูกนะครับ
ว่าดินเราอยู่ที่เท่าไหร่นะครับค่า pH อยู่ที่เท่าไหร่นะครับดินเราเป็นกรดก็เอาโดโลไมต์มาหว่านนะ
ครับ
ถ้าดินเราดีดินเป็นกลาง เราก็เอาพวกยิปซัมฮิวมิกฮิวมัสมาเสริมนะครับไม่ใช่ว่าดินดีแล้วไม่เสริมต้องเสริมนะครับต้องเสริมเพราะว่ามันเสื่อมสลายหายหมดไปนะครับนี่ครับนี่บนต้นนะครับอีกไม่กี่วันนี้ก็จะตัดแล้วเนี่ยเราเช็คก่อนนะเช็คดินก่อนตัดผลผลิตนะครับนี่ครับสิ่งที่สำคัญนะครับชาวสวนนะครับต้องทราบนะครับ
เดี๋ยวผู้ใหญ่ย้อนมาอีกสักทีนะครับนี่
เอาย้อนมาอีกที
นะชัวร์เลยนะ 6.5 นะ
นะครับ 6.5 นะ
นี่ 6.5
แต่ตัวนี้นะตัวนี้
ไอ้ไม่เสถียร
ไม่ค่อยข้างเสถียรตัวนี้เพราะที่ผมใช้มาหลายตัวแล้วคือเอามาวัดให้ดู2ตัวผมเคยพูดว่ามันมีตัวถูกๆตัวนี้ราคาถูกนะมันจะไม่ค่อยเสถียรแต่ไม่ได้แอนตี้นะแล้วแต่ท่านจะเลือกใช้แต่ตัวนี้มาตรฐานนะ
ตัวนี้ถูก แต่ตัวนี้จะมาตรฐาน
มาตรฐานตัวนี้นะครับนี่ครับ เอาเราไปดูต้นอื่นกันบ้างนะครับเราวัด3จุดนะครับไม่ใช่วัดจุดเดียวนะครับวัด3จุดนะต้นหนึ่งเราคำนวณเอานะครับ ว่า ดินเป็นยังไงครับ เอาไปต้นอื่นกันครับคือก่อนอื่นนะครับหลังจากที่เราวัดต้นอื่นแล้วนะน้องก้าวนะ
ครับ
เราต้องล้างให้สะอาดแล้วก็เช็ดนะครับไหนนะตัวนี้นะไม่ค่อยเสถียรเท่าไหร่นะมาเปรียบเทียบให้ดูกันเลยนะครับ
เนี่ย
แต่อันนี้นะครับก็ 6.5 เป๊ะนะดินดีครับดินดีนะ
ครับ
นะครับ
คือตัวสีดำเนี่ยของถูกนะครับ
ของถูกอันนี้ตัว 600กว่า
ตัวสีเงินเงินเนี่ยของแพงครับ <laughs> ซื้อทีเดียวใช้ได้นานเลย
ของแพงกับตัว 2,000 กว่าบาท ใช่ครับเห็นไหมครับ
ยอมลงทุนดีกว่านะครับผู้ใหญ่เนาะ
6.5 ใช่ครับ
ยอมลงทุนดีกว่า
6.5 อ้าวแล้วเราดูลูกนะ ตอนนี้ยอดหักนะครับยอดขาดนะ
<laughs>
ล้มลุกคลุกคลานตอนอายุ 48 ปีตอนนี้นะหลังจากเจอพายุเกมาครั้งหนึ่งมาเจอพายุซินลากูเข้าไปอีกครั้งหนึ่ง ทำให้ยอดนี่ขาด2รอบเลยนะตอนนี้ต้องเอา ไม้ขึ้นไปค้ำเลยนะเห็นไหมครับ
ครับ
ดูลูกนะครับ นี่ครับนี่คือสูตรทำดอกพร้อมยอดนะครับอันนี้ครับ
ครับ แล้วก็หาใบไม้ไม่เจอนะครับ
ครับปกตินะครับปกติให้น้ำเยอะๆสุดนะ
ครับ
สูตรทำทุเรียนดอกพร้อมยอดให้น้ำเยอะๆไม่มีการถอยน้ำ นะครับสิ่งที่สำคัญนะฮะ
เสมอกันหมดนะครับ
ลูกเท่ากันลูกเท่ากันหมดเลย
เสมอกันหมดเลย
ครับ ลูกจะเท่ากัน
นะครับ
นะครับนี่คือก่อนเก็บเกี่ยวนะครับก่อนเก็บเกี่ยวเราต้องเช็คค่า pH ดินอย่างที่พูดไปแล้วนะครับว่าเราต้องให้รู้เราต้องรู้ว่าค่า pH ดินเราอยู่ที่เท่าไหร่ เราแก้ไขได้ทันทีนะฮะไม่ต้องรอ นะครับ
เราก็จะเร็วขึ้น1 เดือน
ใช่ครับเพราะเราต้องทำยอดนะให้รีบเร่งการทำทุเรียนออกดอกพร้อมยอดครับ ทุกคนครับปักไว้1นาทีนะครับกว่าๆนะครับหรือว่า2นาทีนะ ดูครับ อันนี้วัด2ตัวนะครับ2ยี่ห้อดูนะครับนะฮะ ดูครับแตกต่างกันนะฮะแตกต่างกันนิดนึงวัด3จุดนะครับต้นเดียวกันเนี่ยเราจะวัด3ที่ นะ ตอนนี้เรามาดูบนต้นนะมาดูบนต้นแต่ละที่นะลูกนะครับก่อนที่เราจะเก็บเกี่ยวนะครับ ก่อนที่จะเก็บเกี่ยวผลผลิตนะครับเราต้องวัดค่าดินก่อนนะครับอย่างน้อย 10-15 วันนะเราจะได้รู้ค่าดินเราที่เท่าไหร่ เราได้แก้ไขปรับปรุงถูกนะเราไม่ต้องรอว่าตัด ลูกหมดแล้วถึงจะมาวัดค่าดินนะเพื่อแก้ไข แต่เราวัดก่อน 10-15 วันพอดีเลยครับเราแก้ไขได้นะเพราะว่า ช่วงที่ 10-15 วันเราตัดลูกหมดแล้วนะเราใส่ปรับปรุงดินหรือว่าแก้ไขปัญหาดินได้ทันท่วงทีไม่ต้องรอให้ตัดลูกหมดก่อนนะครับนี่เป็นต้นนะครับ เดี๋ยวเราไปดูฝั่งโน้นบ้างครับก็สรุปว่านะฮะเราจะต้องวัดนะค่า pH ดินก่อนนะ ก่อนเก็บเกี่ยวผลผลิตแล้วแต่นะครับแล้วแต่ความพึงพอใจจะวัดหรือไม่วัดนะครับนะสรุปว่าจริงๆแล้ววัดนะดีนะครับเราจะได้รู้ค่าดินนะอ้วนนะจะรู้
ใช่ครับ
คือตัวทางตอนนี้นะค่ามาตรฐานจะดีกว่า ตัวทางซ้ายนะตัวนี้ของเนี่ย
จะไม่ค่อยดีจะไม่ค่อยเสถียร
ไม่ค่อยดีไม่ค่อยเสถียรตัวนี้นะ
แต่ว่าตัวเนี้ยชัดเจนเลย
ชัดเจนนะครับชัดเจนนะครับนะครับก็สรุปนะครับว่าท่านจะวัดหรือไม่วัด
ชัดเจนเลย
ค่าดินแล้วแต่ท่านนะครับแต่ว่าที่เหมาะสมต้องควรวัดค่าดินค่า pH ดินว่าอยู่ที่เท่าไหร่แก้ไขได้ทันทีนะ แล้วก็เก็บเกี่ยวลูกหมดพอดีนะครับถ้าเราวัดแล้วก็ก่อนเก็บเกี่ยวนะ แล้วเรารู้ค่าดินนะได้ปรับทันทีครับ
เราก็จะได้ทำใบได้เร็วขึ้น
ได้ทำเร็วขึ้นนะครับครับวันนี้ขอบคุณครับดรครับครับดีครับที่มาสอบถามครับผม
นะครับ ครับขอบคุณครับผู้ใหญ่ครับ